สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับมาแจก Wallet กันอีกแล้วนะครับคลิปในวันนี้เนี่ยก็จะมาแจกอยู่ที่37 บาทนะครับก็สุ่มจำนวนเงิน15 คนนะครับก็กดสร้างซองไปเลยนะครับกดยืนยันไปนะ ลิงก์ซองนะครับจะวางหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วอยู่ที่20 นาทีด้วยกันนะครับใครรับซอง Wallet ตรงนี้ไม่ทันนะครับสามารถมารับคนละ3 Wallet ฟรีได้ต่อไปนี้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะว่าทำอย่างไรนะครับกิจกรรมรับ3 Wallet เนี่ยหมดเขตก็คือพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็มาทำกันได้เลยนะครับ สำหรับอันนี้นะก็จะเป็นบิลที่ทำการโอนไปนะของวันที่ 24 นะครับก็คนละ3 wallet อันนี้โอนไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนในการส่งแบบฟอร์มมานะครับในการทำกิจกรรมรับ3 wallet ตรงนี้เนี่ยจะเป็นการดาวน์โหลดติดตั้งแอปลงทะเบียนนะครับจากนั้นแคปรูป ID ที่เราลงทะเบียนเสร็จนะครับส่งมาในแบบฟอร์มเนาะก็ในส่วนที่ 1 จะเป็นรูปที่แคปนะครับส่วนที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของเบอร์ wallet หรือว่าเลขบัญชีในการรับเงินจากทางเรานะครับก็ไปดูกันเลยนะว่าจะทำยังไงต่อนะครับ เวลาที่เรารับชมคลิปอยู่นะครับวิธีการทำนะทุกคนต้องกดมาดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหรือว่าใต้คอมเมนต์ก็ได้นะทุกคนกดมาเลยนะครับคราวนี้เวลาเรากดมาเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยจะแนบลิงก์ Google Form ไว้นะครับด้านใต้คลิปนะครับก็คือตรงนี้นี่แหละนะครับให้เรากดมาเลยนะครับส่วนลิงก์ Wallet ก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับจะวางให้หลังจาก วางลิงก์หรือว่าลงคลิปนี้ไปแล้ว20 นาทีด้วยกันนะครับถึงจะมาวางลิงก์ให้นะก็ระหว่างที่รอ 20 นาทีก็สามารถมารับ3 Wallet ฟรีได้เลยนะครับก็กดจากลิงก์ Google Form ตรงนี้ไปนะครับ หลังจากที่เรากดเข้ามาในตัว Google Form เรียบร้อยนะทุกคนในส่วนหัวข้อที่1เนี่ยจะเป็นลิงก์นะครับในการดาวน์โหลดแอปนะครับแอปนี้เนี่ยจะรองรับ Android เนี่ยจะเป็นไฟล์ APK นะครับเนื่องจากว่าแอปที่เราจะไปดาวน์โหลดติดตั้งตรงนี้เนี่ยจะเป็นแอปที่ VJ มาไลฟ์สดนะครับมีเกมเนาะดังนั้นทางแอปเขาเนี่ยจะเป็นแอปแนว Adult หรือว่าแนวผู้ใหญ่นะครับเขาจึงไม่สามารถนำไปวางที่ตัว Play Store หรือว่า Google Play ได้โดยตรงนะเลยต้องเป็นไฟล์ APK นะครับตรงนี้เราก็ไม่ต้องมาสนใจนะเราแค่กดจากลิงก์นะครับแล้วก็ไปดาวน์โหลดติดตั้งให้เสร็จนะครับลงทะเบียนเสร็จก็แคปรูปส่งรับ3 wallet แค่นี้เองนะครับหลังจากที่กดลิงก์มาเรียบร้อยนะครับทุกคนในรูปแบบของตัวแอปนะครับหน้าตาของแอปและก็ชื่อของแอปจะเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะครับก็คือเปลี่ยนไปเลยนะครับก็แต่ว่าหลักการในการทำยังเหมือนเดิมนะครับเวลาที่เรากดเปิดเข้ามาแล้วก็ให้เรากดดาวน์โหลดทันทีนะจากนั้นก็หลังจากที่โหลดไฟล์เสร็จนะครับก็ให้กดเปิดไฟล์ APK ขึ้นมานะครับจากนั้นก็ทำการกดติดตั้งแอปนะครับทุกคนหลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราเนี่ย ทำการกดเปิดเข้ามาในแอปได้เลยนะทุกคนหลังจากกดเปิดมาแล้วนะครับให้สังเกตนะมันจะมีคำว่าลงทะเบียนนะครับอยู่ใต้ล่างของคำว่าเข้าสู่ระบบก็ให้เรากดตรงคำว่าลงทะเบียนไปจากนั้นก็ให้เราเนี่ยใช้เบอร์มือถือของเรา10หลักนะกรอกลงไปจากนั้นพอกรอกเสร็จก็กดขอรับรหัสยืนยันนะครับคราวนี้รหัสยืนยันก็คือจะเป็นตัวเลข6ตัวนะก็คือจะเป็นรหัส OTP ส่งมาใน SMS ของเรานะครับจะเป็นตัวเลข6ตัวเนอะก็ให้เรานำตัวเลข6ตัวตรงนั้นเนี่ยมากรอกในช่องว่างนะครับเสร็จแล้วทางแอปเนี่ยจะให้เราทำการตั้ง password หรือว่ารหัสผ่านนะครับก็เป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กตัวพิมพ์ใหญ่ตัวเลขตั้งแต่6ถึง16ตัวนะครับแค่นี้เองนะครับการดาวน์โหลดลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อมาเป็นขั้นตอนการแคปรูปภาพส่งนะครับการแคปรูปส่งเนาะเวลาที่เพื่อนๆอยู่ในแอปนะครับให้ทุกคนเนี่ย เข้ามาที่หน้าของฉันนะครับ ด้านล่างขวามือสุดเลยนะ ทุกคนจะมาเจอหน้า ID ตัวเองนะครับ ก็ให้เราเนี่ยทำการแคปรูปภาพนั้นของเพื่อนๆนะครับมานะครับ ก็แคปมาเลยนะครับ จากนั้นหลังจากแคปเสร็จเรียบร้อยก็มากด add file ตรงนี้นะครับ แล้วก็กด add file นะ แล้วก็กด select file from your device นะครับ หรือว่าเลือกไฟล์จากอุปกรณ์ของเรานะครับ ก็นำภาพที่เราแคป ID ของเรานะครับ มาแนบนะครับ ทุกคน จากนั้นก็ให้เราเนี่ยมากดอัปโหลดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ก็กดอัปโหลดไปเลยนะครับ แล้วก็รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ จากที่ทาง Google นะครับ Google Form นะดาวน์โหลดเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นไฟล์ Screenshot แบบนี้เลยนะ ก็คือภาพที่เราแคปมานั่นแหละนะครับ ส่วนสุดท้ายเลยก็คือการแจ้งเบอร์ wallet หรือว่าเลขที่บัญชีธนาคารเพื่อใช้ในการรับเงินนะครับ จากทางเราคนละ3 wallet นะครับ ก็ถ้าเป็น wallet ก็แจ้งมาแค่เบอร์นะครับ แจ้งมาแค่เบอร์เนาะ ถ้าเกิดเป็นเลขที่บัญชีธนาคารก็แจ้งเลขธนาคารนะครับ ชื่อบัญชีธนาคารนะ แล้วก็ชื่อผู้รับด้วยละกันนะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมกดส่งตรงนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่สามารถส่งมาได้นะ ก็ต้องกดส่งมาด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ คนไหนที่ กดรับ wallet วันนี้ไม่ทันก็สามารถมาทำ3 wallet ตรงนี้ฟรีได้เลยนะครับ ช่วงระหว่างรอวางลิงก์ซอง 20 นาทีตรงนี้นะครับ เอาเป็นว่าก็ขอทุกคนโชคดีแล้วกันนะ กิจกรรม3 wallet ตรงนี้เนี่ยน่าจะหมดเขตพรุ่งนี้แล้วนะครับ ต่อจากนี้ก็ใครที่จะมาดาวน์โหลดติดตั้งแอปทีหลังเนี่ยอาจจะไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะโฮหรือว่าหยุดกิจกรรมไว้ด้วยนะครับ หลังจากหมดกิจกรรมในวันพรุ่งนี้ไปนะครับ ถ้าเกิดมีอีกเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันใหม่ละกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ